ผมจีบสาวผ่านทางออนไลน์ก็คงจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆในมือถือเราเนี่ยแหละนะคะเธอสวยมาก แล้วเราก็นัดเจอกันแต่ผมกลัวติดโควิดมากถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วเราเลยกันไปถ้าผม ให้เธอเนี่ยเราต่างออรัลเซ็กกันเนี่ยผมจะติดโควิดไหมครับดูถามมาคุณหมอ จากคุณหนุ่มค่ะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่องลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทางโทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ทั่วๆไปในเซ็กในช่วงโควิดนั้น
อืม
รู้หน้าไม่รู้ใจ ต้องสันนิษฐานว่าอีกคนเป็นโควิด
<chuckles> ค่ะอันนี้จริง
ต้องสันนิษฐานอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีเซ็ก นะคะ จริงๆการป้องกันโควิดยกการ์ดคือต้องอยู่ห่างกัน2เมตร
อืม
อย่างต่ำก็เมตรครึ่ง
ค่ะ
แล้วทำยังไงมีเซ็กห่างกันเมตรครึ่งน้องตัง
มันเป็นไปไม่ได้นอกจาก sex phone อ่ะคุณหนุ่มอ่ะอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะพอได่
ใช
้
ใช่ sex phone เป็นไปได้แต่เซ็กจริงๆนะยาก
อืม
แต่ถ้าเราคิดว่า เรากลัวเขาเป็นโควิด แต่เราจะมีเซ็กกัน
อืม
อ่ะถามประวัติซิอยู่ตรงไหนยังไงเสี่ยงไหม
<chuckles> ค่ะค่ะ
นะคะอันที่สองก็ทำ kit test เลยน้องตัง
อืม
นะคะโควิด kit test
ค่ะ
พาไปแยงจมูกตรวจเลยเพราะปัจจุบันมีการรับตรวจ
อา
อันที่สามการมีเซ็กก็ต้องยกการ์ดกันเนี่ยแมสนะคะ
ค่ะ
ใส่แมสเลยอาจจะต้องใส่ face shield นะ
<laughs> แต่มันจะ oral sex ไม่ได้นะตรงเนี้ยเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องต้องคิดเยอะเหมือนกันนะกับคนแปลกหน้าหรือว่าคนที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เนื่องจากว่ามันผ่านลมหายใจและอาจจะมีละอองติดทางผิวหนังตรงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะสรุปว่า
ค่ะ
ถ้าไม่รู้จักแนะนำไม่มีเซ็ก
อืม
ไม่มีเซ็กก็ sex phone ไปนะคะ
อืม
แต่ถ้าเรารู้จัก นะคะเราก็ตรวจดูซิเรารู้ว่าประวัติเขานี่ไม่ออกจากนอกบ้านเลยแต่เรากลัว
ค่ะ
เราก็ทำนะคะ kit test ดูโควิด kit test นะคะแยงจมูกก็เชื่อถือได้พอสมควรนะคะ
อา
อีกอันนึงก็นะใส่แมสไว้นะคะ
อืม
หลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วกลัว ไปตรวจ kit test เหมือนกันแหละค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากโควิดเพาะเชื้อไม่เกิน7วันแล้วก็
ค่ะ
2-3 วันแล้วก็ไปทำดูซินะคะถ้าให้ดีก็อย่าลำบากลำบนเลยน้องตัง
<chuckles> ค่ะ ก็คุยออนไลน์กันไปก่อนแล้วเอาไว้มั่นใจแล้วค่อยนัดเจอ
แล้วก็อย่าลืมว่า นะคะ ใช่รอโควิดไปสักหน่อยนะคะหรือไม่งั้นก็ไปฉีดวัคซีนชวนกันไปฉีดวัคซีนนะคะ
อืม เอออย่างนั้นดีค่ะค่ะค่ะ
ป้องกันนะคะ แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ในช่วงสมมติปลอดภัยทั้งคู่ละโควิดไม่มี
อืม
มีเพศสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ระมัดระวังคุมกำเนิดเราพูดกันแต่ต้นแล้วนะคะว่าการท้องในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าอันตรายพอสมควรก็คุมกำเนิดกันนะคะอย่าเพิ่งมีลูกในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอะ